สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน นี่คือบรรยากาศก่อนฝนตกนะคะ วันนี้แมตติโอบอกว่าฝนจะตก แต่ตกไม่จริงไม่จัง ตั้งแต่เช้าตกนิดเดียวนะคะ ตกนิดเดียวป๊ะแปะ แล้วก็เป็นอย่างนี้มืดครึ้ม นี่คือเมื่อเช้าทำคลิปไปแล้ว จะมีชมรมนักตกปลานะคะ ระหว่างสะพานโน้นถึงสะพานนี้นี่นี่คือนี่นี่นี่แอบถ่าย พวกนี้เขาไม่ได้จ่ายภาษีนะคะ เขาจะมาแบบว่าพักผ่อนในวันหยุดวันนี้คือวันที่ยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมเป็นวัน เป็นวันชาติของเบลเยียมนะคะ เขาก็จะหยุดกันหยุดพักผ่อนกัน พวกนี้ก็คงมาตกปลาตีปลาแล้วก็เขาไม่เสียภาษี เมื่อเช้าขอถ่ายเขาเขาไม่อยากให้ถ่าย แต่เราก็ยืนถ่ายแต่ข้างหลังเขาก็ไม่ว่านะคะ มีคลิปหนึ่ง เพราะว่าไม่เคยเห็นเบ็ด เบ็ดเขาเยอะเหลือเกิน แต่ละคนพกมาเป็นห้าเป็นสิบแล้วก็ด้ามยาวบ้าง และนี่คือสะพานนะคะ สะพานเดินเนี่ยตรงไปนี้รถไฟนะคะนี่ซ้ายมือเป็นรถไฟจะไปลักเซมเบิร์กนะคะ ไปลักเซมเบิร์กแล้วก็ไปฝรั่งเศสก็ได้ แยกย้ายไปหลายที่นะคะ แล้วตรงนี้ นี่สีสีเทาๆนี่คือ เมื่อก่อนนี้เป็น army นะคะ เป็นกองทัพ เป็นโรงเรียนทหารแบบว่าคล้ายคล้ายๆจปรบ้านเรานะคะ คือมีมีมียศนะคะ ติดยศแบบไม่ใช่ simply นะคะ ก็คงแบบติดนายร้อยประมาณนั้น และตอนหลังนี่พอหลังสงครามและบ้านเมืองก็สงบแล้วเขาก็ไม่ค่อยใส่ใจเรื่องเรื่องกองทัพแล้วต่างต่างชาติหรือว่ายุโรปทางนี้เขาไม่ค่อยจะนึกถึงทหาร เขาไม่ค่อยเกณฑ์เขาไม่ค่อยเน้นนะคะ เขาก็จะถูกยกเลิกมันก็เป็นที่ว่างตรงนี้ แล้วทำไมรู้ไหม เขาก็ให้เป็นโรงเรียนฝึกอาชีพนะคะ ฝึกอาชีพฝึกช่วง พวกที่ไม่มีงานประจำเหมือนป้าแมวที่มาใหม่ๆนะคะ มาจากต่างชาติ มาจากพวกศูนย์อพยพ มาจากถูกต้องหรือไม่ถูกต้องก็แล้วแต่ คุณต้องมาเรียน ไม่ใช่มีที่นี่ที่เดียวนะคะ มีหลายที่ แต่ตรงนี้คือคนที่ผ่านมาแล้ว คนที่รู้พื้นฐานภาษาอังกฤษมาแล้วบ้าง เขาจะให้มาตรงนี้เลย แล้วก็จะมีอีกที่หนึ่งที่อยู่กลางๆ ใกล้ๆกับ Police Office ใกล้ๆกับสถานีตำรวจ ตรงนั้นก็ไปเรียนได้ ก็คือคล้ายๆกัน แต่จะมีอีกจุดหนึ่งไกลจากตรงนี้คือ พวกไม่หือไม่อือเลย ไม่มี basic ไม่มี เอ บี ซี ไม่เรียนอะไรเลย เขาก็จะจับตรงโน้นเริ่มเริ่ม เอ บี ซี มาเลยนะคะ แต่ป้าแมวมาตรงนี้สองปีนะคะ ได้ประถมได้ป หกอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีฝึกอาชีพนะคะ มีฝึกอาชีพ มีหลายอาชีพเลยตรงนี้ หลายอย่างนะคะ นั่นคือปีหนึ่งศูนย์ปีหนึ่งหนึ่งที่เรียนมานะคะ นี่คือ และตรงสีส้มๆนั้นคืออาคารที่เป็นของอ่าราชการส่วนของราชการนะคะ ตรงนั้น ส่วนใหญ่ก็จะเป็นที่พักอาศัยนะคะ ที่พักอาศัยแล้วก็อพาร์ตเมนต์นี่แหละ นี่นะคะนานมาแล้ว มาพร้อมเจ้าของชูเจ้าของก็สุภาพ Comment s'appelle?
Cosmos.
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 Cosmos. Bonjour Cosmos. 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 Oh le monsieur Cosmos. Oh là là bonjour. Oh là là.
Couche.
นี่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 เจ้าของก็โชว์แล้ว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 ว้าวจองตี้อะลาลา โอ้โอเคซุปเปอร์อะลาลานี่เจ้าของเขาสอนอุ้ยอืมโอ้ยอละมอโอ้ลาลาลาทัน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 โอเคเจ้าของก็เจ้าของก็ present นะคะ โอ้โหอืมอะลาลาเจ้าของก็โชว์อาทิตย์นั้นโอเค <laughs> Merci.
Au revoir.
Merci. Au revoir. เออชื่ออะไรจำด้วยนะคะ เจ้าของก็ใจดีอืมน่ารักนั่นนั่นมาอีกมาอีกหนึ่งแล้ว นั่นสีขาวถ้าอยู่ตรงนี้นี่เจอหลายเลยนะคะ บางคนเขาก็สุภาพนะคะ บางคนเขาก็สุภาพเขาก็จะเป็นมิตร แต่ถ้าคนที่นี่นะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นมิตร แต่ถ้าต่างชาตินี่ก็คือบางบางครั้งก็ลำบากเหมือนกันนะคะ นั่นมาสีขาว ฝนใกล้ตกแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ